สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ผม ขับรถกำลังที่จะไปผาแต้มนะครับก็นานแล้วนะครับไม่ได้ไปนอนตากฝนที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มกันครับอากาศขมุกขมัว ท้องฟ้าดูครับ มีฟ้าแลบแปบๆนะเมฆดำมืดเลยนะครับคาดว่า คืนนี้ฝนน่าจะตก ต้อนรับเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะครับฝนกำลังจะมาครับทุกคน สองข้างทางนะครับบรรยากาศ ลมโชยเย็นๆฟ้าแลบเป็นระยะระยะนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับทุกคนนี่ฝนตกลงมาต้อนรับเราแล้วนะครับ หวังว่าคืนนี้เราน่าจะนอนแบบชุ่มฉ่ำนะครับ เป็นการขับรถเดินทางที่ฟินน่าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับฝนตกเนาะไปเรื่อยๆครับไม่รีบนะ ฝนเอาเรื่องเลยครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ 6:40นะ มาถึง ด่านเข้าแล้วนะครับด้านหน้านี้ที่มีไฟนี้นะครับ เนี่ยที่ด่านเก็บเงินไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยขับรถเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ลานหนึ่งก่อนนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะผมคาดว่าไม่มีคนอยู่แน่นอนนะแต่ใจผมน่ะอยากจะไป กางที่ลานที่2นะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปกางที่ลาน2สักทีเลยนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาที่ลานกางเต็นท์ที่1แล้วนะครับ ก็ ไม่เห็นมีนักท่องเที่ยวสักคนนะไม่มีใครเลยนะครับไม่มีใครสักคน ตอนนี้ก็ออกมาจากลานกางเต็นท์ที่1แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ลานกางเต็นท์ที่2นะครับ โอเคฮะ นี่ฮะทางเข้าค่ายเยาวชนนะฮะหรือว่าลานกางเต็นท์ที่2นั่นเองนะครับ โอ้แต่ข้างในมีไฟฮะมีไฟนี่ฮะส่องสว่าง โอ้เขามีค่ายนี่หว่ามีรถบัสด้วยฮะทุกคนโอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้ก็ได้มาถึงตรงที่ลานกางเต็นท์แล้วนะครับเมื่อกี้พาทุกคนไปดูที่ค่ายเยาวชนนะครับน่าจะมีงานผมก็เลย ไม่ได้ไปกางตรงนั้นนะครับก็เลยกลับมาที่ลานหนึ่งเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะน่าจะได้กาง ทำที่พัก ตากฝนนะวันนี้นะครับผมเอาเปลมานะครับน่าจะได้นอนเปลตากฝนนะครับเดี๋ยวขึ้น ไฟชีตกันฝนก่อนนะครับเพราะฝนตกเนาะไม่รู้ว่าคืนนี้จะตก ทั้งคืนเลยหรือเปล่าครับแล้วก็ลานที่นี่ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับมีแค่ท่านเดียวนะนั่งหลบฝนอยู่ตรงศาลานะน่าจะมาจากที่อื่นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นมีใครครับก็ สถานที่ก็เป็นอย่างนี้นะครับมืดตึ๊บเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยว จะกางไฟชีตก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายในช่วงที่ ทำการ กางเต็นท์ไม่ใช่กางเต็นท์กางเปลนะฮะแล้วก็กางไฟชิดแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็มืดด้วยนะเมื่อกี้ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับเขาเดินมาก็เลยมาเปิดไฟให้ ตรงเสาตรงนี้นะครับพอดีมีปลั๊กมีอะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดมีปลั๊กมีอะไรก็เสียบได้เลยนะฮะแต่ผมคงไม่เสียบนะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะอันตรายนะครับนะ นี่ก็เป็น บรรยากาศที่นี่นะครับ ผาแต้มนะทุกคนนะลานหนึ่งนะครับนี่ก็คือวัน พฤหัสที่29นะครับ สิงหาคมนะก็ไปปลายเดือนแล้วนะครับคาดว่า วันศุกร์พรุ่งนี้นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์คนน่าจะ มีเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ ที่นอนเราที่แคมป์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะว่าจะเป็นนี่ฝนก็ซาๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับทุกคนนะ กับข้าววันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วนะครับที่ซื้อข้าวกล่องจาก หน้าทางเข้าอุทยานเข้ามานะครับเป็นข้าวผัดกะเพรา ไข่ดาวนะครับนะตัดสินใจถูกแล้วนะครับที่ไม่เอาวัตถุดิบมาทำกินเองนะครับถ้างั้นยุ่งยากวุ่นวายแน่นอนเลยนะครับ มาครับทุกคนกินข้าวกันฮะกินง่ายๆครับ ฝนหยุดพอดีครับ อากาศเย็นๆสบายๆ โชคดีครับไม่มียุงครับ กะเพราเขากลิ่นฉุนดี หอมดีครับกะเพรา ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วนะให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศของ ผาแต้มนะฮะลานหนึ่งนะมันว่าเป็นยังไงนะครับ มืดตึ๊บเลยดูทุกคน ไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็มีแต่ผมอยู่ในลานหนึ่งคนเดียวนะครับ แคมป์ของเราวันนี้นะครับ วันนี้เลือกที่จะนอนเปลนะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปอาบน้ำนะครับ เหม็นตัวเองนะครับ เหม็นแล้วก็เหม็นทั้งเหงื่อแล้วก็เหม็นทั้งอับ กินอิ่มแล้วก็เดินเล่นนะ เดินเล่นเขาเรียกว่าเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเล่นมืดๆแบบนี้นะ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ ตรงนี้จะมีป้ายบอกนะทุกคนนะ นี่ ห้ามส่งเสียงดัง 4 ทุ่มนะ ตอนนี้ยังไม่ถึง 4 ทุ่มนะ แล้วก็พูดได้นะครับ เราพูดได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนสถานที่กางเต็นท์คือพื้นที่ส่วนรวม เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนสัมผัสธรรมชาติในมุมสงบหากท่านต้องการจะมาเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดัง อันเป็นการทำลายบรรยากาศของบุคคลหมู่มาก รบกวนท่านออกไปเที่ยวนอกอุทยานที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้นะครับ นี่ฮะจะเขียนไว้เขาจะมีเสาไฟนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะเนี่ยมีปลั๊กไฟตามเสาไฟทุกปลั๊กเลยนะครับ มีทุกเสาไฟนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้ไฟแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ แต่ว่าผมจะไม่เปิดนะทุกคน ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศเนาะนี่ บรรยากาศไม่มีใครจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมมืดตึ๊บเลยฮะ <laughs> นี่มืดตึ๊บจริงๆนะครับ นู่นแคมป์ของเราอยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมอยู่ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขามาเปิดไฟให้นะเขาเห็นสงสารผมนะทั้งฝนตกทั้งมืดนะครับ <laughs> มาถามกินข้าวหรือยังนะ <laughs> ผมก็บอกเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะแล้วค่อยกินให้มันเหนื่อยๆมันถึงจะอร่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ตอนแรกคาดว่าจะนอนแบบฟังเสียงฝนตกใส่หลังคาไฟซีดนะ มันจะได้อารมณ์มากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้หยุดตกแต่ก็มีปอแปะปอแปะบ้างนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ยุงไม่มีนะครับ แล้วก็อากาศเย็นๆเย็นสบายเลยนะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าคงจะได้เจอหมอกนะ น่าจะได้เจอหมอกบางๆนะ ผาแต้มนี้ก็มีหมอกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นสักประมาณสักตี 4 ตี 5นะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูไปชมวิว พาไปดูห้องน้ำนะทุกคนนะ นี่จะมีห้องน้ำคนพิการนะครับก๊อกน้ำเห็นไหมฮะก๊อกน้ำทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าวันธรรมดาที่ไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเนี่ยห้องน้ำมันจะสะอาดไหมจะเป็นยังไงครับดูนะครับ จะมีน้ำไหลไหมนะครับเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ นี่มีสบู่ล้างมือให้ด้วยนะครับ นี่นี่ครับห้องน้ำมีน้ำพร้อมนะครับ ไม่มีกลิ่นนะทุกคนนะก็สะอาดอยู่นะครับ เดินเข้ามาก็ไม่มีกลิ่นนะนี่มีชักโครกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่ครับห้องอาบน้ำของเราจะเป็นลักษณะนี้ครับ มี2ห้องนะฮะ นี่ครับมารีวิว ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยรีวิวห้องน้ำเท่าไหร่นะครับนี่ก็ เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยวันธรรมดา ที่คนไม่ค่อยมากันเนี่ยห้องน้ำมันจะมีน้ำไหลไหมหรือเป็นยังไงนะครับ ก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคทุกคนนะ ก็ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำแบบไหลแรงมากเลยนะฝักบัว อ๋อรู้สึกสดขึ้นมาทันทีเลยนะ ไม่ใช่สดอะไรนะสดชื่นนะทุกคนนะ เหมือนแบบ สังเกตหลายๆครั้งนะที่เราไปนอนป่านะแล้วเราอาบน้ำตามห้วยตามลำธารเนี่ย มันเย็นอยู่นะทุกคนแต่ว่าอาบเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย จะสะอาดตัวเท่าไหร่นะวันนี้มาอาบที่อุทยานนะอาบเสร็จรู้สึกว่ามันเนื้อตัวมันเรื่นเปิดมันสะอาดเอี่ยมนะทุกคนนะ หมายความรู้สึกมันต่างกันจริงๆนะการนอนอุทยานกับ การนอนในป่าจริงๆนะ อุทยานมันก็ช่างสบายจริงๆนะทุกคนนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนะเป็นแบบเงียบกริบเลยนะทุกคนนะตอนนี้มีแต่เสียงผมคนเดียว เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะคืนนี้ถ้าฝนตก คงจะดีนะนอนฟังเสียงฝนไปเรื่อยนะ ตอนนี้ก็มีแต่เสียงเขียดนะทุกคน <laughs> เคลียร์ของอะไรที่มันดูแล้วมันจะโดนฝนโดนอะไรนะอะไร พวกสมอเชือกตัวไหนที่มันไม่แข็งแรง จะผูกใหม่นะทุกคนนะ คือความจริงแล้วเนี่ยไฟชีตเนี่ยเราต้อง บางคนเขาจะบอกว่า ทำไมผูกสูงยังไง นอนเปลทำไมผูกไฟชีตมันสูงจังเลยนะ ทำไมไม่ดึงต่ำลงนะครับมันก็โอเคมันก็อาจจะใช่เหตุผลนั้นนะครับเพราะว่าผมมองแล้วว่ามัน วันนี้มันไม่ค่อยมีคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดึงต่ำนะ เราเปิดรับลมแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเยอะๆนะมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ดึงต่ำนะครับเพื่อปิดบังสายตา แล้วก็บังลมด้วยนะครับขาก็เปียกเดี๋ยวเอาเสื้อเช็ด มันเอาผ้ามานะทุกคน โอเคครับ เข้านอนเลยดีกว่า หลายๆครั้งนะฮะก็คือไม่ใช่หลายครั้งนะฮะ สองคลิปนะฮะที่ผมไปนอนเปลนะครับแล้ว ก็ตกดึกแล้วผมบ่นนะบ่นว่ามันหนาวนะครับ คือการนอนเปลเนี่ย ผมว่ามันไม่ร้อนนะครับ มันค่อนข้างที่จะ หนาวซะด้วยซ้ำไปนะถ้าเป็นอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะเย็น แต่ไม่ถึงกับว่ามันเย็นแบบเย็นสบายนะแต่เย็นอยู่ได้นะถ้าเทียบกับพวกเต็นท์ ลักษณะต่างๆนะเปลเนี่ย จะเป็นอะไรที่โฟอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เย็นเลยแหละพูดง่ายๆอย่างเช่นในคลิปที่ผมไปนอนที่กวางโตนนะครับซึ่งมี2คนนะครับที่นอนเปลนะครับนอกนั้น นอนเต็นท์หมดเลยนะครับพอตื่นเช้ามานะครับเขาบ่นกันว่ามันร้อนนะครับ อากาศร้อนมากเลยวันนั้นฝนไม่ตกด้วยนะ แล้ว ในทางกลับกันผมเป็นคนที่นอนเปลนะตกดึกนี่บ่นว่า มันหนาวมันเย็นมากเลยนะในคลิปแล้วก็ มีน้องอีกคนนึงนะครับที่นอนเปลกับผมเนี่ยก็บอกว่าโอ้เมื่อคืนนี้ อากาศหนาวมากนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เอา ผ้าห่มไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมตัดสินใจเอาเปลมานอนที่ผาแต้มแห่งนี้นะครับซึ่ง ถ้าโดยปกติแล้วนะครับผาแต้มเนี่ย จะเป็น ลานกางเต็นท์ที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะถ้าไม่มีพัดลมนี่นอนไม่ได้นะวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอาเปลมานะครับซึ่งมาเจอกับวันที่ฝนตกพอดีเลยนะก็ คิดว่าคิดถูกนะครับที่เอาเปลมานะครับนะถึงแม้ว่าอากาศมันจะไม่ร้อนนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยคนขี้ร้อนอย่างผมเนี่ยนะครับก็ถ้านอนเปลเนี่ยมันก็จะอากาศก็จะโฟดีสบายนะครับด้านล่างส่วนมากมันจะหนาวหลังนะถ้าใครเคยนอนเปลจะรู้นะครับว่าเปลเนี่ยส่วนมากนะที่บอกว่าเย็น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 หนาวหนาวนี่ก็คือหนาวหลังเนาะอากาศมันจะวิ่ง ผ่าน ข้างหลังเรานะครับวันนี้พร้อมนะครับไม่มีบ่นแน่นอนครับว่าหนาวว่าเย็นนะครับ มีนี่ผ้านวมมาเลยเป็นถุงนอนมาเลยนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับมันพูดมากเดี๋ยว เขาจะมันจะเสียงดังนะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวที่นี่นะครับโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าแล้วนะ อากาศแบบหนาวเลย ดีนะเอาผ้าห่มมาวันนี้ นอนแบบหนาว สบายๆเลยทุกคนสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะตอนนี้ก็ตี 5กว่าแล้วนะ อากาศเมื่อคืนนี้แบบ หนาวๆเย็นๆเลยนะครับ นอนแบบสบายใจมากนะครับ ดีนะที่ เอาผ้าห่มมาด้วย ทางนี้แบบ หนาวตายแน่เลยเมื่อคืน ตอนเช้าคิดว่าฝนจะตกนะครับเราไปดูตรง ผาแต้มกันนะครับว่าวิวจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวก่อนนะครับ โอเค อันนี้มีลมมาแล้ว โอ้ยลมมานี่แบบสู้เลยขนลุกเลยเย็นมากนะครับไปเดี๋ยวเราไป ล้างหน้ากันดีกว่าครับ นะตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวเป็นลานรับเสด็จนะครับ เมื่อกี้พาทุกคนไปที่ผาแต้มนะ คนเยอะมากมายเลยนะครับ ก็คือเราจะถ่ายเราจะอะไรก็มันก็ลำบากนะครับ ผมก็เลย มีของแถมให้ทุกคนนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่คนไม่ค่อยมีแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะไม่สวยเท่าตรงผาแต้มนะ แต่มันก็เป็นวิวลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าลานรับเสด็จนะครับ ภาพเขียนสีจากผาแต้มนะครับ ก็จะเดินด้านล่างผ่านมาตรงนี้นะครับ เป็นจุดทางขึ้นพูดง่ายๆเนาะทางขึ้นกลับไปที่ผาแต้มนะครับ ถ้าเกิดคนที่เคยมาผาแต้มนะครับ แล้วเดินชมภาพเขียนนะครับ จุดทางขึ้นมาจะโค้งกลับไปที่ผาแต้มนั่นแหละตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นลานรับเสด็จนะครับ คงจะนึกออกเนาะวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่หวือหวาไฮโซอะไรมากมายนะ แต่มันก็จะเห็น เป็นแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นช่องเขาเข้าไปนะครับเนี่ยฮะก็จะเห็นเป็นเขาเป็นลูกๆๆๆสลับซับซ้อนกันแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า สันโดษพอสมควรนะ สำหรับตรงจุดนี้ก็มีลมเย็นดีเหมือนกันนะครับ เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากจะมานะ หรือไม่ก็เดิน ขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นหน้าผาสูงอยู่ตรงนั้นนะ สามารถที่จะชมวิวได้เหมือนกันนะครับ6 โมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ของเรานะทำอะไรกินนิดๆหน่อยๆแม่น้ำโขงนี่ตอนนี้สูงแล้วก็มีน้ำเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้นะฮะแล้วคิดจะมาจังหวัดอุบลในช่วงนี้ คิดจะไปแหล่งท่องเที่ยวตามเลาะๆริมๆแม่น้ำโขงเนี่ยอย่างเช่น3,000โบกหาชมดาวอะไรเงี้ยนะก็น่าจะอดไปนะครับ เพราะว่าแม่น้ำโขงตอนนี้น้ำมันเยอะมาก อาจจะ มองไม่เห็นสถานที่ท่องเที่ยว ตรงจุดนั้นแล้วนะครับ ต้องรอให้น้ำลดนะครับถึงจะเห็นเนาะโอเคฮะทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลากาแฟกับอาหารเช้าแล้วนะครับ <sighs> ไม่รู้เป็นไรตอนเช้านี้นะ รู้สึกกึกงึกงักงักไงไม่รู้ วันนี้มีกาแฟคั่วบดนะครับ เดี๋ยวเรามาปั่นกาแฟให้ได้บรรยากาศกันสักหน่อยนะ วันนี้เอารถยนต์มานะครับ ขนได้เยอะ ยุงก็ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะ ตอนเช้า ความจริงก็ กัดไม่รู้ตัวเลย ฉีดซะหน่อย อาหารเช้าของเราวันนี้ก็นี่ฮะ ฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ สปาเกตตี้นะ กับกาแฟ ง่ายๆ นะครับ ใช้วิธีการอุ่นเอานะ แบบนี้เลยนะ น่าจะไม่คว่ำนะทุกคนนะ มันอาจจะพื้น มันอาจจะจับได้ไม่เยอะนะ แต่ก็ภาวนาว่าอย่าให้มันคว่ำ โอเค เดินไฟแล้วฮะ นี่ อย่างนี้ เงียบดีเนาะ <laughs> เวิ้งว้างจังเลย วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 30 นะฮะทุกคน สิ้นเดือนพอดีเลย เดี๋ยวตอนเย็นๆ นี้คาดว่านักท่องเที่ยวคงจะเข้านะ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ยิ่งฝนตกๆ ช่วงนี้ฝนตกแบบนี้นะ คนเที่ยวอุทยานเยอะ ร้อนแล้วนะ ก็จะร้อนเหมือนกันนะครับ ก็คงจะร้อนแหละ นี่ หม้อสนามนี้ไม่ค่อยอยากจะถนัดเท่าไหร่นะในการใช้งานนะทุกคน โอ้ใช้งานยาก นี่ ประมาณนี้ นะครับทุกคนฮะ อาหารเช้าของเราวันนี้ร้อนอยู่ครับเดี๋ยวรอให้เย็นสักนิดหนึ่ง ดีนะเขามีโต๊ะมาให้นะ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
โอเคครับทุก คนตอนนี้ก็ เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุดยอดครับบรรยากาศดีมากโอเคฮะลากันเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ